เมื่อคืนนี้นะคะก็เป็นงานสวดพระอภิธรรมศพนะคะของแม่ทุม ปทุมวดีเค้ามูลคดีนะคะก็เป็นคืนที่สองแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
ที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนคุณผู้ชมค่ะแต่ว่ามีการเปลี่ยนศาลานะคะจากเดิมเนี่ยศาลาสองค่ะเป็นศาลาพ่วงจินดานั่นเองค่ะโดยบรรยากาศนะคะตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาค่ะก็มีคนทยอยมาจัดเตรียมสถานที่นะคะเนื่องจากเป็นการย้ายศาลาใหม่ค่ะซึ่งภายในศาลาบริเวณรอบโลงศพสีขาวนะคะที่บรรจุร่างของแม่ทุมก็มีการจัดสวนดอกไม้สวยงามเลยคุณผู้ชมนะคะซึ่งเป็นความตั้งใจนะคะของครอบครัวเพราะว่าแม่ทุมชอบดอกไม้ชอบมากนะคะโดยเฉพาะดอกไม้สีขาวคุณผู้ชมเรียกว่าบรรยากาศของเมื่อวานนี้นะคะดูผ่อนคลายผ่อนคลายกว่าวันแรกค่ะนะคุณผู้ชมพ่อรองและพี่ยุ้ยปัทมวันนะคะก็ดูมีสีหน้าสีตาที่ดีขึ้นค่ะยิ้มแย้มนะคะพอยิ้มได้ต้อนรับแขกนะคะซึ่งมาทั้งวงการจริงๆค่ะไม่ว่าจะเป็นอาตุ๊กดวงตานะคะอาจิ๋มมยุรฉัตรอาโยทัศวรรณค่ะอาดวงดาวจารุจินดานะคะพี่ยิ่งยงยอดบัวงามพี่ตาบอยสเกลที่มาร่วมสวดอภิธรรมค่ะโดยมีพ่อรองและพี่ยุ้ยเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์ถึงเหตุผลที่ต้องเปลี่ยนศาลาจากคืนแรกนะคะเพราะว่ามันแน่นค่ะคือคนมาเต็มเลยก็เลยต้องเปลี่ยนคุณผู้ชมพร้อมบอกว่าแม่ทุมคงหมดห่วงแล้วนะคะเพราะทั้งคู่ไม่ได้สัมผัสว่าแม่ทุมจะมาหาหรือมาเข้าฝันเพื่อสื่อสารอะไรเลยค่ะ
นอนไม่หลับ เมื่อคืนเนี่ยนอนนึกถึงเขา น้ำตามันก็ไหลไม่มาเลย บอกถ้ามาบอกให้มานะเวลาเนี้ยบอกแม่ดลใจพ่อทีหาเรื่องหัวเราะไปเรื่อยเพื่อให้มันคลายเครียด แต่เวลาอยู่คนเดียวมันก็เป็นอีกอะ
ตอนนี้มันก็แข็งแรงกว่าเมื่อวานนิดนึงอะไรเงี้ยแต่เมื่อกี้ไปแบบ <laughs> ยืนถ่ายรูปอะไรเงี้ยก็แบบก็มีแบบ นิดนึงอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็พยายามจะ พยายามจะแข็งแรงให้ได้ไม่มาค่ะไม่มาเลยคือปกติยุ้ยก็จะเป็นคนค่อนข้างกลัวอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าอันนี้คือแบบโอ้ยแม่มาเลยมาเหอะแบบอยากให้มามากเลย
ค่ะเรียกว่ากำลังใจจากทั้งวงการจริงๆนะคะอ่านี่คุณผู้ชมนะคะด้านอาโยทัศวรรณนะคะแล้วก็อาจิมมยุรฉัตรค่ะที่ผูกพันกับครอบครัวนี้มานานและนับถือแม่ทุมเป็นเหมือนพี่สาวนะคะบอกว่าอยากให้แม่ทุมหลับสบายค่ะให้หมดห่วงนะคะเพราะว่าลูกหลานลูกหลานเนี่ยจะดูแลกันอย่างดีเลยค่ะ
พี่ทุมก็จะเป็นเป็นพี่สาวที่ใจด
อืม ใชี
ทำกับ่ข้าวเต็มบ้านแล้วก็รอว่าเมื่อไหร่พวกเราจะเข้าไปทานข้าวกัน
ใช่ ไม่ต้องห่วงทุกคนเนี่ยเห็นไหมลูกๆเนี่ยก็ยังรักกันเหนียวแน่นเนี่ยพี่ทุมไปสวรรค์เนี่ยเด็กๆเด็กๆก็มาดูแลพี่ทุมกันอยู่นะคะ
ค่ะเชื่อแน่ว่านะคะความดีนะคะแล้วก็ความน่ารักของแม่ทุมจะยังอยู่ในใจของคนเมืองเถินทั้งวงการแน่นอนค่ะ